ไปกินน้ำยายด้วยไป แหมสะอื้นนะไปกินน้ำก่อนลุกขึ้นแล้วเด้อ
เอาเท่านั้นมื้อก่อน
ลูก ลูกหนักเห็นบ่
มากินน้ำเนี่ย
ไปกินน้ำยายเร็วๆ
ลุกขึ้น
อันไหนยายเอาน้ำไม่กินแล้วลุกขึ้นแล้วเร็ว ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้ยยายกินแล้ว กินน้ำน้ำยายเร็วๆ
โอ้เราไปอยากกินแต่แก้วใส่เกลือนะ
มันบะจาบมันบะจาบกินใส่แก้วมันบะเท อ้ายพากินใส่ขวดจะกินใส่ขวด ป้าว่ามันดื้อ
นี่ก็บอก
บ่จบ
พอแล้วบอก
คนบะจาบเนี่ยคนบะเทเนี่ย ไอ้ คนบะจาบเนี่ยไปอยู่น้ำติกเด้อไปอยู่น้ำสักเด้อ คนบะจาบเนี่ยฮะ
หุ่นยื้อเบิ่ง แผ่นไผ่ไม่ว่าเนาะ
คนบะจาบนี่หือ ดื้อ ถือแส่เนี่ย เห็นฟ้าแสบ่นี่นี่ น่ะ ยื้อ คนบ่จบนี่ยื้อ ดื้อนี่ลูกชายอีป้านี่เด้อ
อืม หุ่นฟ้อนได้นะ
เพื่อนนะฟ้อนเอ
ฟ้อนมันก็จะฟ้อนน้ำบ่เนี่ย
อ เพื่อนนะอาจีบจีบอีป้าสอนจีบเพชรจังสิลูกจีบจีบก่อนลูกจีบจีบแล้วก็ม้วนขึ้น แล้วก็ลามลงเอาขึ้นแล้วก็จีบจีบแล้วก็ม้วนขึ้น แล้วก็ลามแล้วก็จีบ จีบแล้วลูกจีบนี่จีบจังสี่ลูกจีบจังสี่เธอ อีป้าสอนจีบใหญ่มาสิเลี้ยงอีป้าบ่น่ะเนี่ย เออสิคิดฮอดอีป้าบ่น่ะเนี่ย
กินมันยางบอกหันยางลบอ่ะ
กินยังลูก
มันก็ทุ่มออกอยู่ เอาไทยลุกนั่งลงด้วย ลุกนั่งเบิ้งลุกนั่งเบิ้งลูก ถ่ายอยู่กับยายนะมานั่งกับยายเร็วๆลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วแล้วลุกขึ้น เฮ้ย
อย่าหากได้ กินข้าวลายอ่ะ อย่าเฮ็ดตั้งสั้น
นม
อย่าเฮ็ดตั้งสั้น
นมกับก็ขวดนึง
อย่าหากได้นมกับเบิดขวดนึงเหรอฮะ อย่าหากได้ เอาหอมแก้มป้าจันหอมแก้มป้าจันเนี่ย เยอะๆหอมแก้มให้เงินห้าบาทเยอะๆให้เงินห้าบาทหอมแก้มจัน หอมแก้มจันโอ้ย หอมแก้มจันเลยเนาะให้จำแก้มก็ ให้ป้าหอมแก้มก็โอ้ย หอมแก้มจัน หอมแก้มจันตอนนี้ หอมแก้มหลานยะโอ้ย นอนหลับยะบัดนี้หอมแก้มหลานยะโอ้ย แง่ แง่ แค่นี้ละบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวบ๊ายบายจีเกบ๊ายบายอย่างนี้เด้อ
ไล่หาติ๊กด้วย